สวัสดีค่ะสาวๆ ladyceo ทุกท่านนะคะ วันนี้จูนเอาวิธีการหาเงินจากที่บ้านง่ายๆมาฝากค่ะ พนักงานประจำที่อยากทำรายได้เสริมนะคะ หรือว่าสาวๆที่เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านนะ ถ้าอยากหารายได้นะคะ ลองทำแบบนี้ดูค่ะ มันจะมีเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า fastwork.com ค่ะ เป็นเว็บไซต์นะคะที่มีฟรีแลนซ์เยอะมากค่ะ หลาย ๆ เรื่องเลยนะ ทั้งทำคอนเทนต์ทำภาพทำรูปทำวิดีโอ รับแต่งหน้า รับถ่ายสินค้านะคะ รับงานทุกอย่างที่เป็นงานฟรีแลนซ์ค่ะ เราสามารถเข้าไปดูใน Fastwork ได้นะคะ เราต้องการหาฟรีแลนซ์เราก็เข้าไปในนั้นได้ เราต้องการไปรับงานเราก็เข้าไปสมัครที่นั่นได้ค่ะ โดยจะมี 5 ขั้นตอนนะคะ เวลาที่เราจะรับงานเนี่ยเขาจะมีกฎกติกามาให้ค่ะ เรานะคะจะต้องเข้าไปสมัครก่อน แล้วก็ยืนยันว่าเราคือใครนะคะ เขาจะมีการถ่ายสำเนาบัตรประชาชน ถ่าย book bank นะคะ ยืนยันตัวตนครบถ้วนค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปจ้างคนใน Fastwork อ่ะเราก็มั่นใจได้ด้วยว่าเขาเนี่ยมีการลงทะเบียนกับ Fastwork แล้ว เราก็เช่นเดียวกันนะคะ จะต้องไปลงทะเบียนกับ Fastwork ด้วย เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะ เราถึงสามารถที่จะรับงานได้ และเราก็สามารถลงผลงานของเราได้เลยนะคะ เขียนผลงานไปได้เลย ลงภาพผลงานได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนรายละเอียดงานไปได้เลย จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยเขาก็จะทักมาค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดกับเรานะคะ เป็นการทักข้อความผ่าน Fastwork นี่แหละค่ะ Fastwork ไม่อนุญาตให้เราให้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เบอร์โทรหรือทักไลน์ส่วนตัวค่ะ ถือว่าทำผิดกติกานะคะ เราจะต้องรับงานผ่าน Fastwork เท่านั้นค่ะ มันจะมีการพูดคุยนะคะ ทักในระบบค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือว่าถ้าเขาตัดสินใจที่จะจ้างเราเนี่ยเขาก็จะโอนเงินมาให้เราค่ะ ผ่านทาง Fastwork นี่แหละ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำงานเสร็จเนี่ยเราก็ส่งงานให้กับผู้ว่าจ้างค่ะ ผู้ว่าจ้างก็จะยืนยันการรับงานนะคะ เราถึงจะได้รับเงินจาก Fastwork เข้าบัญชีส่วนตัวของเราค่ะ และในนั้นนะผู้ว่าจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะให้เรตติ้งด้วยนะคะว่าเราทำงานดีไหมบริการดีไหมค่ะ ซึ่ง Fastwork นะคะก็ถือว่าเป็นหน้าร้านออนไลน์ที่ใหญ่พอสมควรค่ะ สาวๆนะคะ สามารถไปลองเลือกดูได้ค่ะว่าเราถนัดอะไรเราลองไปลงขายดูในนั้นนะคะ ขายผลงานเราดูค่ะ ถ้ามีคนว่าจ้าง เราก็จะได้มีเงินเข้าบัญชีแล้วทำเป็นรายได้เสริมก็ได้ เป็นรายได้หลักก็ได้ อยู่บ้านก็ทำได้ มันดีจริงๆค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์จูนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ June Nanapas สวัสดีค่ะ